สิงห์ลุยซื้อกองหน้ามกรานี้ สเปอร์เต็งรวบกัลลาเกอร์ เชลซียันไม่ร่วมยูโรเปียน Super League สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับติดตามข่าวสารเชลซีแบบนี้ได้ทุกวันที่ช่อง Bordinmee เรื่องเล่านะครับมาเช้านี้มีอะไรมาเล่าให้ฟังบ้างนะครับผมก็ก่อนจะไปเริ่มผมทำเป็นตอนๆไว้ให้ข้างล่างนะสามารถกดที่ description ได้เลยเลยสามารถกระโดดไปกระโดดมาดูตอนที่สนใจหรือว่าจะดูจนรวดเดียวจบก็ทำได้เหมือนกันฝากไว้ด้วยนะครับแล้วสำหรับ ใครที่ดูกันมาตลอดเลยนะครับผมยังไม่ได้กด Subscribe กันฝากกด Subscribe กันด้วยหรือคนที่เพิ่งมาแล้วดูแล้วชอบใจก็ฝากกด Subscribe กันด้วยพา Bordinmee ไปหมื่น sub หน่อยอยู่ในมือทุกคนแล้วฝากไว้ด้วยนะครับผมอ่ะโอเค ก่อนจะไปเริ่มนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยเหมือนเดิมกับ Ray of Sunshine นะใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ไลน์แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับมา มาเข้าเรื่องของเรากันเลยแล้วกันนะครับผมวันนี้ข่าวไม่เยอะมากนะแต่เริ่มที่ข่าวดีก่อนแล้วกันผ่าตัดสักทีโอ้โหรีซ เจมส์นะครับผมก็ มีรายงานนะจากโรมาโน่นะครับผมเมื่อก่อนหน้าจริงๆเนี่ยมีการพูดคุยกันไว้แล้วนะครับผมแล้วก็จน official เนี่ยก็ผ่าตัดเรียบร้อยนะโรมาโน่เนี่ยเริ่มว่าเจมส์เนี่ยเตรียมจะรับรับเข้าการผ่าตัดนะครับผม hamstring ในที่ฟินแลนด์นะซึ่งทั้งนักเตะนะครับผมแล้วก็ทีมงานเชลซีเนี่ยได้มีการตัดสินใจร่วมกันนะแล้วก็คาดว่าเจมส์เนี่ย จะพักยาวไปถึงเดือนเมษาปีหน้าเลยอาจจะต้องพลาดอยู่ประมาณมากกว่าสามเดือนในฤดูกาลนี้ไปนะครับผมแล้วก็ อย่างที่บอกนะครับผมก็ Official เรียบร้อยรีซ เจมส์โพสต์รูปเองใน ไอ จี นะครับผมบอกว่าผ่าตัด hamstring เสร็จแล้วเรียบร้อยอ่าโอเคก็เดี๋ยวรอดูกันว่า ว่าจะพักนานแค่ไหนและพอผ่าตัดเสร็จแล้วเนี่ยอาจจะเป็นยังไงก็อาจจะกลับมาได้หรือเปล่าในเกมที่เออเขาเรียกในเกมที่เหลืออยู่แล้วก็จะได้ลุ้นไปเล่นฟุตบอลยุโรปหรือเปล่าอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันแล้วกันนะครับก็ขอให้หายไวๆแล้วก็ไม่มีอาการไม่มีอาการบาดเจ็บอีกต่อไปนะสำหรับรีซ เจมส์นะครับ โอเคอ้าวส่วนข่าวต่อไปนะครับผมก็ไปพูดถึงบทความของเดวิดออนสตีนหน่อยนะครับผมอันนี้เนี่ย เออจริงๆก็มันจะมีบทความของหลายๆอันแบบเรื่อยๆนะที่เดวิดออนสตีนจะพูดรวบๆของหลายๆทีมนะครับผมก็จะมีมีพูดถึงทุกทีมนั่นแหละเออก็ในในพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็จะมี อย่างที่บอกนะก็จะมีพูดถึงเชลซีด้วยนะครับผมทีนี้เนี่ย อ่าในเชลซีเนี่ยเขาพูดว่าอะไรนะอันนี้ต้องเป็นบทความที่ต้องเสียตังค์เข้าไปดูนะครับผมก็ต้องกด subscribe ของของ Addict ยู เค ไว้นะอ่ะ ทีนี้เนี่ยมันน่าสนใจมันอยู่ตรงนี้ เขาบอกว่าในอีกไม่กี่อาทิตย์นี่คาดหวังได้เลยนะครับผมว่าเชลซีเนี่ยจะลุยตลาดจะลุยตลาดกองหน้าแน่นอนนะครับผมอ่ะก็เตรียมที่จะลุยตลาดกองหน้านะเขาบอกว่ายังไง อ่ะในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านะเราสามารถคาดหวังได้เลยนะว่าเชลซีเนี่ยจะมองหากองหน้านะครับผมและอาจจะบรรลุอาจจะจบข้อตกลงได้นะครับผมภายในเดือนมกราเนี่ยอย่างน้อยก็สักคนหนึ่งนะนะครับผมแล้วก็นักสำหรับนักเตะที่จะย้ายมาหลังจบฤดูกาลนี้หรือเปล่าก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันแล้วกันนะครับผมเขาบอกว่า ตอนนี้เนี่ยเชลซีนะครับผมก็ดูจะก็มีความสุขดีกับทั้งผู้รักษาประตูทั้งสองคนนะครับผมและอาจจะมองถึงการขายคอนเนอร์กาลาเกอร์ออกไปด้วยนะครับเพื่อจะระดมทุนนะไม่ซื้อนักเตะนะครับผมและทีนี้เนี่ยมันก็โยงอะไรกันอีกนะครับผมอ่ะมันก็โยงไปถึงเรื่องของข้างบนนะเกี่ยวกับอาร์เซนอลนิดนึงนะครับผมก็ อ่ะอาร์เซนอลอยู่ไหนนะ อ่ะพูดถึงตรงนี้นะครับผมอ่ะเขาบอกว่าตอนนี้เนี่ย เอ่อทั้งอาร์เซนอลแล้วก็เชลซีนะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเตรียมที่จะปล่อยยืมนักเตะด้วยนะครับผมแล้วก็เชื่อกันว่าเอ่ออีวานโทนี่นะครับผมเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่ได้อยู่ใน list เป้าหมายอันดับต้นๆของเชลซีนะครับผมแล้วก็คาดว่าวิกเตอร์โอซิมเฮมนะครับผมเบนจามินเซสโกนะครับผมอีวานเฟอร์กูสันเนี่ยก็ยังเป็นคนในเอ่อเป็นหนึ่งในหลายๆคนนะครับผมที่จะไม่ได้ย้ายไปที่อาร์เซนอลเร็วๆนี้นะครับผมอาจจะเป็นเป้าหมายของเชลซีต่อไปด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็ต้องรอดูกันก็คือถ้ารวบเนี่ย อ่ะอย่างที่บอกเลยนะครับผมก็คือเชลซีมกรานี้เนี่ยจะหากองหน้าสักคนหนึ่งแน่นอนนะครับผมแต่ไม่น่าจะใช่อีวานโทนี่นะอย่างที่เคยพูดไปนะครับผมเพราะว่าเอ่อด้วยโปรไฟล์แล้วก็ จำนวนเขาเรียกนะค่าตัวที่พูดไปให้เล่าให้ฟังไปเมื่อวานนะครับผมก็อาจจะไม่ใช่ใน top list ของเราเท่าไหร่นะครับผมแต่ทีนี้อย่างที่บอกนะโรมาโน่เนี่ย ก็เสริมก็เสริมในเรื่องนี้เหมือนกันนะครับผมของอีวานโทนี่นะก็บอกว่า มีรายงานนะครับผมอาร์เซนอลเนี่ยเป็นตัวเต็งที่จะคว้านะครับผมอีวานโทนี่เนี่ยมากกว่าเชลซีนะครับผมแต่เขาบอกอย่างที่บอกตลาดยังไม่เปิดอย่าเพิ่งตัดโอกาสอะไรออกไปทั้งนั้นนะครับผมถ้าถามตอนนี้เนี่ยยังไม่ตัดโอกาสทุกสโมสรในการคว้าอีวานโทนี่นะเชลซีเนี่ยก็กำลังตัดสินใจเรื่องสถานการณ์ของกองหน้าอยู่เหมือนกันนะครับผมต้องรอดูว่าอะไรจะเกิดขึ้นในช่วงตลาดมกราที่จะถึงนะครับผมก็ ผมคิดว่าก็ไม่น่าจะใช่นะไม่น่าจะใช่อีวานโทนี่นะหรือใครที่อยากได้ก็ลองแชร์มาหน่อยแล้วกันแต่ผมรู้สึกว่าเราน่าจะไปทางวิกเตอร์โอซิมเฮมซะมากกว่าหรือว่าจะเป็นตัวอื่นไปอ่ะอย่างเบนจามินเซสโกหรือเปล่าเอามาขัดตาทัพหรือว่ายังไงก็แต่นี้บอกถ้าเราจะจ่ายอะไรขนาดนั้นเนี่ยผมคิดว่า น่าจะเป็นตัวเจ็บและจบมากกว่าเนาะก็คิดว่าไม่ใช่อีวานโทนี่ด้วยด้วยโปรไฟล์ที่อายุเยอะเกินไปแล้วก็ค่าตัวก็แพงกว่าที่คิดด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็รอติดตามมาต่อไปแล้วกันนะ ทีนี้เนี่ย พอพูดถึงกองหน้าใช่ไหมอ่ะเราไปพูดถึงตัวรุกกันหน่อยแล้วกันนะครับผมอ่ะคนนี้นะคนนี้ก็เล่าให้ฟังเรื่อยๆแหละยูนี่บัตจี้นะครับผมก็เป็นเป็นกลางรุกนะชาวสวีเดนนะครับผมก็อายุยังไม่เยอะนะครับผมก็ตอนนี้เนี่ยเล่นให้กับเอ่อโคเปนเฮเกนอยู่นะครับผมแล้วก็บอกว่ายังไงอันนี้เนี่ยเป็นรายงานจากสื่อของเดนมาร์กนะครับผม บี ที บี ที ดอท ดี เค นะครับผมเขาบอกว่าเชลซีเนี่ย ให้ความสนใจรูนี่บัตจี้นะครับผมกลางรุกชาวสวีเดนนะครับผมของโคเปนเฮเกนเป็นอย่างมากแล้วก็ได้ติดตามฟอร์มมาเป็นปีแล้วนะครับผมการเจรจาระหว่างบัตจี้นะครับผมกับโคเปนเฮเกนเนี่ยถูกเลื่อนออกไปแล้วก็โฟกัสที่จะขายเขาในซัมเมอร์หน้าซะมากกว่าโคเปนเฮเกนเนี่ยหวังว่าจะขายบัตจี้นะครับผมเป็นสถิติของสโมสรนะซึ่งอาจจะมากกว่าประมาณยี่สิบล้านยูโรขึ้นไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะครับผม เขาบอกว่าเชลซีเนี่ยเป็นตัวเต็งที่เซ็นสัญญากับบัตจี้นะแล้วตอนนี้ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อช่วงสำคัญนะครับผมแม้ว่าจะมีสเปอร์แล้วก็ยูเว่เนี่ยให้ความสนใจด้วยอยู่ก็ตามนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูว่าจะเป็นยังไงข่าวมันก็มาเรื่อยๆแล้วดูนี่บัตจี้เอ่อวิกตอร์เคเคเรสอะไรประมาณอย่างนี้นะก็เดี๋ยวถ้ามีข่าวอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวไว้มาเล่าให้ฟังนะครับ โอเคเอาก่อนจะไปที่สามข่าวสุดท้ายนะครับผมใครที่ฟังตอนนี้นะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับฝากไว้ด้วยนะโอเคข่าวต่อไปนะครับผมเป็นรายงานจาก อี เอส พี เอ็น นะครับผมแล้วก็มี Athletic ยู เค นะแล้วก็มีจาก Sky Sport ด้วยนะครับผมพูดว่ายังไงพูดในคล้ายๆกันนะครับผมบอกว่าแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่า เชลซีนะพร้อมรับฟังข้อเสนอของคอนเนอร์ กาลาเกอร์ในช่วงเดือนมกรานะครับผมท่ามกลางที่เขาเนี่ยเป็นคนสำคัญในทีมของโปเชตติโน่นะครับผมซึ่งตอนนี้มีทั้งนิวคาสเซิลสเปอร์แล้วก็เวสต์แฮมเนี่ยให้ความสนใจอยู่นะครับผมแล้วก็บอกว่าตอนนี้นะบอกแบบไม่เป็นความลับเลยถ้าได้ข้อเสนอมามากกว่าห้าสิบล้านปอนด์เนี่ยก็โน้มน้าวเชลซีได้แล้วที่จะปล่อยตัวกาลาเกอร์ออกไปนะครับผมซึ่งมันก็สวนทางกันนะครับผมเพราะจะช่วยอย่างที่บอกนะครับผมอ่ะเขาบอกว่าจะช่วยทำให้สโมสรเนี่ยสามารถแข่งขันนะครับผมกับอาร์เซนอลในการคว้าตัวอีวานโทนี่ได้ด้วยในกรณีที่ว่าถ้าปล่อยกาลาเกอร์ออกไปนะอ้าวก็ฟังหูไว้หูก่อนนะครับผมทีนี้ ทีนี้จะ Athletic ยู เค นะครับผมบอกว่าถ้ากาลาเกอร์เนี่ยเป็นตัวเลือกนะครับผมในการปล่อยออกไปในช่วงเดือนมกราเนี่ยแหล่งข่าวบอกว่าเชลซีนะครับผมก็เตรียมรับฟังข้อเสนอและทีมอย่างสเปอร์นะครับผมก็ให้ความสนใจและพร้อมจะพูดคุยด้วยเหมือนกันนะไลออโทมัสของ Sky Sport พูดเหมือนกันบอกว่าสเปอร์เนี่ยยังให้ความสนใจคอนเนอร์กาลาเกอร์ในช่วงตลาดมกราที่จะถึงนี้นะครับผมซึ่งเชลซียินดีที่จะพิจารณาข้อเสนอของกาลาเกอร์นะและแหล่งข่าวเนี่ยบอกว่าในช่วงซัมเมอร์เนี่ยมีการพูดคุยเรื่องของการแบบโอ้โหสเปอร์อาจจะเอาปีแอร์เอมิฮอยเบียกนะครับผมมาแลกกับกาลาเกอร์ด้วยเหมือนกันนะก็เดี๋ยวต้องรอดูว่าจะโน้มน้าวอะไรได้หรือเปล่านะครับผมแต่ถ้าสมมติว่าเชลซีเนี่ยถ้าปล่อยกาลาเกอร์ออกไปก็อาจจะหามิดฟิลด์ตัวรับมาเพิ่มอีกสักคนหนึ่งด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็รอติดตามกันแต่ เอาจริงๆป่ะ ถ้าเสียกาลาเกอร์ไปคือตอนนี้กองกลางก็ล้นทีมมาตายแล้วนะแต่อย่างที่พูดพูดมาตลอดเลยฟอร์มก็ดีนะครับผมแล้วแมแล้วแบบล่าสุดเป็น Man of the Match ด้วยอ่ะแล้วมัน เออกับกับฟอร์มที่ดีแล้วใจนักเตะก็อยากอยู่อ่ะโหมันไม่อยากปล่อยเลยว่ะอ่ะทุกคนคิดเห็นยังไงกับกับกาลาเกอร์นะถ้าจะปล่อยออกไปก็ลองแชร์มาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะเราไปถึงข่าวใหญ่เมื่อวานอีกสักข่าวหนึ่งนะครับผมยูโรเปียนซูเปอร์ลีกนะเมื่อวานเนี่ยมีการตัดสินมาแล้วนะครับผมว่าโอ้โหก่อนหน้านี้ที่เฮ้ยมีการไปยูฟ่าฟีฟ่าอย่างเงี้ยไป ไปไปร้องเรียนไปฟ้องศาลเนี่ยมาเนี่ยว่าเฮ้ยมันผิดกฎหรือเปล่าอะไรเงี้ยล่าสุดเนี่ยศาลนะครับผมก็ยืนยันมาแล้วว่าไม่ผิดกฎก็นะครับผมแล้วถ้ายูฟ่าหรือฟีฟ่าเนี่ยพยายามจะเข้ามาแทรกแซงอะไรกับยูโรเปียนซูเปอร์ลีกอันนี้เนี่ยก็ถือว่าผิดกฎหมายด้วยเหมือนกันนะเป็นการแบบเป็นการขู่เป็นการอะไรประมาณนี้เหมือนแบบเขามีสิทธิ์เขามีสิทธิ์ที่จะทำนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยแต่แรกแต่เริ่มเลยเนี่ยโอ้โหมันก็มีประมาณเนี่ยมีประมาณสิบสองทีมนะครับผมที่ ที่อยากจะร่วมในในในโปรแกรมนี้นะครับผมแต่ก็สุดท้ายก็โดนแฟนบอลหรือโดนอะไรต่างๆก็ก็ทุกคนก็ล้มเลิกกันไปนะแล้วก็ตอนนี้ก็น่าจะเหลือเนี่ยประมาณสองทีมนะบาร์ซ่าแล้วก็เอ่อเรอัลมาดริดนะครับผมแล้วก็จะมียูเว่ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับผมที่ที่ยังอยากจะเล่นแบบนี้เออที่ยังอยากจะเล่นโปรแกรมนี้อยู่นะแต่ล่าสุดเนี่ยก็เป็นตัวเชลซีนะครับผมที่ออก statement มานะเรื่องของซูเปอร์ลีกนะครับผมก็พูดสั้นๆนะครับผมก็ไม่คิดไม่คิดที่จะเข้าร่วมนะครับผมแล้วก็เอออยากจะเล่นในเล่นใน ในแบบของฟีฟ่าเล่นของยูฟ่าอย่างเงี้ยต่อไปด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องมารอดูกันว่าสุดท้ายยูโรเปียนยูโรเปียนซูเปอร์ลีกเนี่ยมันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่เชลซียืนยันแล้วนะครับผมว่าจะไม่เข้าร่วมไปเล่นนะเพราะว่าตอนนั้นที่มีข่าวออกมาแล้วก็มีแฟนบอลมาประท้วงจำได้ไหมแล้วก็ ปีเตอร์เช็คตอนนั้นก็ที่ยังเป็นผอ.อยู่นะครับผมก็เหมือนแบบมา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 พูดคุยเรามาพูดคุยด้วยตัวเองนะสุดท้ายเนี่ยเราก็เราก็เลิกเราก็เลิกที่จะเข้าร่วมในโปรแกรมนี้ต่อไปอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าทีมอื่นจะยังไงแต่ทีมเราประกาศยืนยันชัดแล้วว่าไม่ร่วมนะครับผมเหมือนเห็นของแมนยูด้วยเหมือนกันนะก็ก็จะไม่ด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็ต้องรอดูทีมอื่นกันต่อไปแล้วกันนะครับ โอเคอ่ะมาที่ข่าวดีอีกอันนึงนะครับผมกลับมาซ้อมได้แล้วนะกับเบนชีเวลนะครับผมจริงๆก็มีอีกหลายคนที่กลับมาซ้อมได้นะอันนี้เนี่ยมีรายงานจากบ๊อบบี้วินเซนต์ของฟุตบอลลอนดอนด้วยนะบอกว่าเข้าใจว่าเบนชีเวลเนี่ยใกล้จะกลับมาลงเล่นได้ในเร็วๆนี้นะครับผมส่วนโรเบิร์ตซันเชสนะก็อาจจะประมาณสองสัปดาห์นะครับผมส่วนมานี่มาโนนี่มาดูเอเก้เนี่ยก็อาจจะกลับมามีชื่อในเกมกับวูฟได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวรอดูแล้วเดี๋ยวถ้าเอ่อมี มีมีข่าวมีเขาเรียกนะมี press con หรืออะไรประมาณนี้แล้วเดี๋ยวมานัดกันแล้วกันว่าว่าจะมีก่อนเกมเมื่อไหร่นะครับผมเดี๋ยวติดตามใน community แล้วกันนะโอเคอ่ะแล้วก็ยิบยิบย่อยๆนะครับผมอ่ะคนนี้นะเคดี้ปาเอสนะครับผมก็ร่วมซ้อมกับที่เชลซีแล้วเรียบร้อยนะถ่ายรูปคู่กับพี่รุ่นพี่ที่เอกวาดอร์ด้วยนะครับผมก็อย่างโมเสสไกเซโดนะก็ลงลงซ้อมกันเรียบร้อยช่วงสั้นๆนะครับผมแล้วเดี๋ยวน่าจะมาซ้อมแบบนี้เรื่อยๆแหละจริงๆมีภาพที่เดินออกมากับโปเชติโน่ด้วยเหมือนกันนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอดูต้องรอดูว่าพออายุครบสิบแปดแล้วก็จะมาร่วมทีมและจะได้เล่นในตำแหน่งไหนเล่นในทีมเราหรือเปล่าหรือจะไปปล่อยในสโมสรลูกก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ทิ้งท้ายอีกอันนึงจากพรีเมียร์ลีกนะครับผมก็ยืนยันแล้วนะว่าเชลซีนะครับผมจะใส่ชุดเยือนชุดเยือนนะครับผมชุดเยือนเอ่อชุดเยือนอันที่สองอันนี้นะครับผมก็จะใส่ในเกมที่เจอกับวูฟที่วันอาทิตย์นี้ที่จะถึงตอนสองทุ่มนะอ่ะก็เดี๋ยวต้องรอติดตามกันแล้วกันว่าจะออกมาสวยสดงดงามแค่ไหนนะครับผมอ่ะประมาณนี้นะก่อนจะจากกันไปนะครับผมขอฝากไว้ด้วยเลยกับอันนี้นะ A Ray of Sunshine นะครับผมใครที่มองหาดอกไม้ในโอกาสพิเศษพิเศษให้กับคนรักคนพิเศษนะครับผมก็ทักไปได้เลยทั้งแฟนเพจแล้วก็ ไลน์ แอดติดตามใน TikTok Instagram แล้วก็ในเว็บไซต์ A Ray of Sunshine ฝากไว้ด้วยนะครับโอเคอ่ะแล้วนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Bordinmee เรื่องเล่าในวันนี้นะครับผมคิดเห็นยังไงกับข่าววันนี้เนาะก็อ่ะลุยซื้อกองหน้านั่นแหละอยากได้ใครอ่ะลองแชร์มาหน่อยแล้วคิดว่าอยากจะปล่อยไหมอยากจะปล่อยกาลาเกอร์ให้สเปอร์ไหมถ้าส่วนตัวผมไม่อยากปล่อยนะปล่อยตัวอื่นดีกว่านะครับผมแล้วก็อ่ะไม่เข้าร่วม Super League ก็น่าจะ เคลียร์ใจแฟนๆบอลหลายๆคนไปได้เหมือนกันนะอ่ะก็รอติดตามกันแล้วกันว่าทีมอื่นหรืออะไรจะไปเข้าร่วมหรือเปล่าหรือจะมีหักมุมตอนท้ายหรือเปล่าก็รอติดตามกันแล้วกันนะครับผมคิดเห็นยังไงก็ทิ้งคอมเมนต์มาได้เหมือนเดิมเราอ่านคอมเมนต์เราตอบคอมเมนต์ทุกคนอยู่เหมือนเดิมนะครับก็จะจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้กับช่อง Bordinmee เรื่องเล่าด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ บาย